Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ แนะนำและข้อมูลเชิงลึก โมเดลปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทย Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ คือหนึ่งในสกูตเตอร์ออโตเมติกระดับพรีเมียม ที่ Honda เปิดตัวอย่างเป็นทางการในหลายประเทศแถบอาเซียน โดยเฉพาะประเทศไทยเป็นหนึ่งในตลาดหลักที่ได้รับความนิยมอย่างสูงสุดรุ่นหนึ่งในตลาดรถจักรยานยนต์แบบสกูตเตอร์ขนาดกลาง เพราะรวมทั้งความแรงการใช้งานที่คล่องตัวฟีเจอร์ทันสมัยและความประหยัดน้ำมันไว้ในคันเดียวกัน เก้า ซี เอ อาร์ ที เอช เอ ไอ บวกหนึ่ง แนวคิดของ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ถูกพัฒนาเพื่อรองรับการขับขี่ในเมืองใหญ่ที่ต้องการ เครื่องยนต์ที่แรงและตอบสนองดี รูปลักษณ์สปอร์ตพรีเมียม ฟีเจอร์อำนวยความสะดวกครบครัน ระบบเบรกและความปลอดภัยที่ทันสมัย เน้นการใช้งานประจำวันในชีวิตจริง เช่นการขี่ไปทำงานการเดินทางในเมือง หรือเดินทางระยะไม่ไกลโดยยังมีความประหยัดน้ำมันและดูแลง่าย เหมาะทั้งคนเริ่มต้นขี่มอเตอร์ไซค์และผู้ที่ต้องการรถคู่ใจคันแรกหรือคันหลักสำหรับใช้ทุกวัน ซูเปอร์ไบค์แม็ก ดอท คอม เครื่องยนต์และขุมพลัง Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ใช้เครื่องยนต์ ชนิดเครื่องยนต์ อี เอส พี บวกสี่ จังหวะ เอส โอ เอช ซี สี่ วาล์ว ปริมาตร หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเก้าสาม ซีซี เกือบ หนึ่งร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ระบบระบายความร้อน น้ำ ระบบจ่ายเชื้อเพลิง พี จี เอ็ม เอฟ ไอ หัวฉีด ระบบเกียร์ ออโตเมติก วีเมติก ระบบสตาร์ท สตาร์ทไฟฟ้า การเผาไหม้ อัตราส่วนแรงอัดเหมาะสมกับ อี ยี่สิบ และน้ำมันปกติ ความแรง ประมาณ สิบห้าจุดสี่ แรงม้า และแรงบิดสูงรอบกลางปลายที่ดีสำหรับสกูตเตอร์ขนาดนี้ ซูเปอร์ไบค์แม็ก ดอท คอม เครื่องยนต์รุ่นนี้ถูกออกแบบให้เน้นความเรียบลื่นในการเดินทางในเมือง ช่วยให้สามารถขี่ผ่านการจราจรหนาแน่น หรือเร่งแซงอย่างปลอดภัยในช่วงสั้นๆได้ดีขึ้นกว่ารุ่นเล็กกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร ซูเปอร์ไบค์แม็ก ดอท คอม มิติและตัวรถ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ มีขนาดตัวที่ ความยาวคูณกว้างคูณสูง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คูณหกร้อยเจ็ดสิบเก้า คูณหนึ่งพันแปดสิบแปด มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตร ความสูงเบาะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิเมตร เหมาะกับผู้ขี่ในหลายช่วงส่วนสูง ระยะห่างจากพื้นถึงตัวรถ หนึ่งร้อยสามสิบแปด มิลลิเมตร รองรับการใช้งานบนถนนทั่วไปประเทศไทย น้ำหนักรถประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลกรัม ความจุถังน้ำมัน ห้าจุดห้า ลิตร ทำให้ภาพรวมตัวรถมีความคล่องตัว แต่ยังมั่นคงเมื่อเดินทางที่ความเร็วสูงกว่าในเมือง เก้า ซี เอ อาร์ ที เอช เอ ไอ ดีไซน์และฟีเจอร์ภายนอก ดีไซน์ของ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ใหม่เน้นความสปอร์ตและทันสมัยโดย ไฟส่องสว่าง ระบบไฟแบบ Full แอล อี ดี รอบคันทำให้เห็นชัดในช่วงกลางคืน ไฟหน้า แอล อี ดี ปรับดีไซน์ใหม่ที่ให้ความคมและงานออกแบบแบบรถรุ่นใหญ่ motorwork dot company dot th แผงหน้าปัดและคอนโซล หน้าปัดเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ Full Digital Display แสดงผลครบทั้งความเร็วระยะทางน้ำมันและเวลาขับขี่ motorwork dot company dot th ระบบกุญแจ มี Honda Smart Key กุญแจรีโมทอัจฉริยะ ไม่ต้องใช้กุญแจแบบเดิมสามารถสตาร์ทและควบคุมการล็อกได้สะดวกยิ่งขึ้น motorwork dot company dot th ช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี มีช่องชาร์จ ยู เอส บี Type A อยู่ในช่องคอนโซลหน้าเพื่อชาร์จมือถือหรืออุปกรณ์อื่น ๆ ขณะเดินทาง motorwork dot company dot th พื้นที่เก็บของ ช่องเก็บของใต้เบาะใหญ่ประมาณ สิบแปด ลิตร สามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบเต็มใบ หรือของใช้ประจำวันได้อย่างดี เก้า C A R T H A I ระบบช่วงล่างและระบบเบรก Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ใช้ระบบ กันสะเทือนหน้า Telescopic กันสะเทือนหลัง Unit Swing ระบบเบรก รุ่น Standard ดิสหน้าบวกดรัมหลังพร้อม Combi Brake System C B S รุ่น เอ บี เอส ดิสหน้าหลังพร้อมระบบ เอ บี เอส ที่ช่วยป้องกันการล็อกล้อเมื่อเบรกกระทันหัน ช่วยเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยในการใช้งานจริงบนถนนที่หลากหลายสภาพ เก้า C A R T H A I ประสิทธิภาพและอัตราสิ้นเปลือง แม้ตัวคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ จะเป็นสกูตเตอร์แต่ด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี ที่ออกแบบใหม่ทำให้ มีแรงม้าพอเหมาะสำหรับการขี่ในเมืองและขึ้นทางลาดชันเล็กน้อย มีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ค่อนข้างดี ขี่ในเมืองได้ยาวกว่าและช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านน้ำมันในระยะยาวได้ดี superbikemax dot com ราคาในไทย โดยประมาณ ราคาจำหน่าย Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ในประเทศไทย อาจมีการเปลี่ยนแปลงตามโปรโมชั่นและปี รุ่น รุ่น Standard ซี บี เอส ราคาเริ่มต้นราว หกหมื่นสามพันห้าร้อย บาท รุ่น Special เอ บี เอส ราคาอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง เจ็ดหมื่นสี่ร้อย บาท เก้า C A R T H A I ราคานี้ทำให้คลิก หนึ่งร้อยหกสิบ เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกัน เช่น Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หรือ Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ในบางตลาด เก้า C A R T H A I สรุป จุดเด่นของ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ เครื่องยนต์แรงและตอบสนองดีเหมาะทั้งการขี่ในเมืองและขับขี่ระยะไกลเล็กน้อย ดีไซน์สปอร์ตพรีเมียมสะดุดตาและทันสมัย ฟีเจอร์ครบครันหน้าปัดดิจิทัล ยู เอส บี Smart Key พื้นที่เก็บของใหญ่และใช้งานได้จริง ความปลอดภัยดีขึ้นด้วยระบบ ซี บี เอส เอ บี เอส ราคาที่คุ้มค่าต่อสเปคเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด superbikemax dot com บวกหนึ่ง.